สวัสดีครับ ChMaMoCh Channel นะครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาเล่นเกม Ranch Simulator นะครับ มันจะเป็นแนวเกมที่ว่าสามารถก็คือสร้างบ้านแล้วก็ craft ของ craft อะไรอย่างงี้ครับ อุ๊ย วันนี้พี่โมเซ่ <laughs> พี่โมเซ่ทำไมรถคว่ำเนี่ย
ไม่รู้ที่จะขับ
อันนี้พี่โมเซ่กับพี่แม็ปซี่มาเล่นกับเราด้วยนะครับ
ตัวเอง
โอ้นี่หิมะตกหนามาก เยอะมากเลย ตัวเกมอัปเดตใหม่นะครับ มีเหมือนต้นคริสต์มาสมีอะไรมาด้วย อันนี้เป็นฟาร์มของเรานะครับ พี่โมเซ่พี่แม็ปซี่ชอบมีบ้านหลายๆหลังในนี้นะครับ สร้างไว้เยอะมาก เอ้ยเอ้ยชน พี่แม็ปซี่อยู่ไหน
แล้วมันขับเป็นไงอะ แล้วมันขับ
เดี๋ยวพาชมฟาร์มนะครับ อันนี้เป็นโรงประมาณว่าเป็นโรงผลผลิตเรานะครับ
เฮ้ยเฮ้ยอยากได้เหรอ
โรงผลผลิตของเราว่าเราจะทำพวก
อะไร
ไส้กรอกพวกอะไรอย่างเงี้ยครับ จะมาทำที่โรงผลิตตรงนี้
โอ้ย
แล้วก็นี่โรงเลี้ยงไก่เรานะครับ นี่โรงเลี้ยงไก่เราอยู่นี่ ครับ เดี๋ยวเรามาดูโรงเลี้ยงไก่กันนะครับ โรงเลี้ยงไก่ของเรา นี่ข้างในก็ ไก่มันตีด้วยนะ
เฮ้ย
ต้องรีบปิดประตูนะครับ เดี๋ยวไก่ออก
โอ้ยโอ้ย
อุ้ย มันมีไฟจากไหนเนี่ย อ๋อ
ก็ขับ
นี่โรงเลี้ยงไก่ของเรานะครับ เอ้ย ทำไมไม่เปิดไฟ
มีไฟสว่างแจ้
เออ เปิดไฟแล้ว
เออ
ไก่เต็มเลย โอ้ย สว่างมากเลยอ่ะ พี่โมเซ่ ทำไมรถหนูสว่างขนาดเนี้ย โอ้ รีบปิดประตูด้วย เดี๋ยวไก่มันออกไป
ลูกเจี๊ยบ ลูกเจี๊ยบ
เปิดไฟโรงเลี้ยงไก่ก่อน มันมืด โอเค นี่นะครับ
เจี๊ยบ
ทั้งอึ ทั้งไข่ เพียบเลย
ไหนอึอยู่ไหน
ระวังไก่ออกไปข้างนอกนะ นั่นน่ะอึดำๆน่ะ
โอ้
นั่นน่ะอึ
แย่
ต้องเก็บด้วย
เยอะมาก
โอเค เดี๋ยวพาไปดูที่อื่นนะครับ ใครมาจอดรถตรงนี้เนี่ย พี่โมเซ่นี่เอง แสบตามาก โอเค อุ้ยมืดมากเลยอ่ะ นี่โรงเลี้ยงหมูเรานะครับ โอ้โห มืดมืด ไม่ได้เปิดไฟเลยไง นี่โรงเลี้ยงหมูเรา อือหือ มืดมาก
นักซิ่งจ้ะ นักซิ่ง ซิ่งเยอะ ก่อนนะ ก่อนรถ
โห
รถเฮ้ยเฮ้ยรถ เฮ้ย เฮ้ย รถ
รถเกิดอะไรขึ้น
ขับรถไม่ค่อยเป็นรถมันซิ่งเกิน
โอ้ยมืดมากเลยอ่ะ มาดูตอนเช้าดีกว่า
เฮ้ยมีเพลงด้วยอ่ะ
มืดจริง
เพลงด้วยน่ารักอ่ะ
ๆมองอะไรไม่เห็นเลยอ่ะ
ยังไงอ่ะ
เพลงติ้ง
โอเคครับเดี๋ยวมาดูตอนเช้ากันอีกทีนะครับ ไปดูฟาร์มหมู
ปลาหมู
ฟาร์มหมูแล้วก็ฟาร์มพี่งัว
ไม่เห็นเดี๋ยวขับไปดูด้วย
เมื่อกี้พาไปดูฟาร์มไก่แล้วนะครับ แล้วก็มีโรงเลี้ยงม้าด้วยนะอันนี้โรงจอดรถเรานะครับ นี่โรงจอดรถของเรา ไม่รู้ว่ามีรถมาใหม่บ้างหรือเปล่านี่ถังน้ำมันที่เอาไว้สำรองเฮ้ยทำไมมันไปไกลขนาดนั้นนะ
เฮ้ยกวาง
เออ
กวาง
กวาง
เดียบ้าของเซนต้า
เรนเดียร์ปะ
ใช่
อันนี้รถลงจอดรถเรานะครับเอาไว้ใช้งาน นี่รถบรรทุก
ฆ่ามัน
เอ้าพี่แม็ปซี่จะไปฆ่ากวางเหรอ
โมเซ่
ไหนกวางเรนเดียร์มีด้วยเหรอ เดี๋ยวถือปืนก่อน
เฮ้ย
เอ้า
นี่
ไหนเอาพี่โมเซ่หายไปไหนเนี่ยหาไม่เจอ
เดี๋ยวไปยิงสัตว์ในบ้านเราตาย
ว้าว
โมโหดอ่ะ
เอ้าทำไมหมูมานอนตายตรงนี้ไอ้พี่งัว
ไม่ได้ฆ่าแต่ฆ่าตรงนี้
พี่งัวมาอยู่ตรงเนี้ย
มันหลับ
ไม่แล้วทำไมมันมานอนนอกคอกไกลขนาดนี้เนี่ยงงอ่ะ งงมากเลย
อาจจะบักก็ได้นะ
เออมันบักแน่เลยอ่ะเกมนี้บักเยอะมากเลย
อยู่ไหนกันแล้วอ่ะ
นี่อยู่หลังหนูนี่
ขอขี่ม้า
ไหนนะ
แป๊บซี่
แล้วกัน
ไหนพี่โมเซ่ไปขี่ม้าเดี๋ยวพาไปดูโรงเลี้ยงม้าก่อน
ให้ขี่ม้าดีกว่า เพราะว่าจะขี่รถตุ๊กตุ๊กน่ารักขี่รถตุ๊กตุ๊กกันไหม
ก็ได้นะไปขี่เที่ยว
นะ
ขี่รถตุก
ขี่เชี่ยแต่ว่าเตื่อยเฉยว่ะ
ๆอันนี้โรงเลี้ยงพี่งัวนะครับโรงเลี้ยงพี่งัว
โลมันเอื่อยเฉย
และนี่โรงเลี้ยงพี่หมูอยู่นี่
นี่คือรถ
ว่าขับเที่ยวสักพักนึงเลยแล้วก็มาได้ไหม
นี่พี่หมู โอ้ยมีอึเต็มเลยอะ
ใช่
โรงเลี้ยงม้าอยู่ด้านนี้นะครับ
โอ้ยพี่ทำท่าอะไร เจ๊ดู พี่ทำท่าอะไรเจ๊ดู
นี่โรงเลี้ยงม้า
ดูหน้าหนูเจ๊คันหนูนี่คันของหนู
แต่น้ำมันมันจะหมดแล้วระวังด้วย
ม้าที่ไป ประมูลมานะครับ นี่ ม้าจะขี่ก็ได้นะแต่ว่าผมยังไม่ค่อยอยากขี่นะครับ หนาวมากเลยอ่ะพายุหิมะช่วงนี้เป็นอุ้ยหมูโอ้โหมาเดินไกลมาก จะเอาไงเดี๋ยวเอามันทำไส้กรอกดีไหม เอามาเดินไกลมากเลยอ่ะ
น้ำมัน
โอ้เราเอารถตุ๊กๆไปไหนเนี่ย
ไม่รู้ว่าที่ร้านขายของ General Store อะไรอย่างเงี้ยมันจะมีของใหม่มาให้เราซื้อบ้างไหมเนาะ ไม่รู้เหมือนกัน นั่นใครยืนอยู่ตรงนั้นนะ เอ้า โมเซ่ไปทำอะไรตรงนั้นนะ
รู้
ถามว่าโมเซ่ทำอะไรตรงนั้น อ๋อ เติมแล้วเหรอ แล้วพี่แม็ปซี่อยู่ไหน อ้าวขี่รถอยู่
ใช่
อ๋อขี่รถไถเนี่ยนะ
ใช่แล้วอันเล็กๆน่ารัก
ขอนั่งด้วยได้ไหม
มันนั่งได้แค่คนเดียวนะ
เอานั่งคนเดียวเหรอ
ใช่มันอันเล็กขนาดนี้มัน
อ่ะงั้นอันนี้นั่งได้กี่คนเนี่ยนั่งด้วยดิ ขี่ไปนั้นดูหน่อย
มัน
รถตุ๊กหน่อย
ไปที่ General Store หน่อยไหม
ได้
รถตุ๊
General Store
กอยู่ไหนอ๋อมีอยู่อีกคันนึง
อ๋อเราให้ป้านั่งขับรถนั้นไหมขับรถสีชมพูอันนั้นนะ
สีชมพูไหน
รถอันใหญ่ๆเลยอะ
โอ้ยรถบรรทุกเนี่ยนะ
เอาไหม
อ๋อ
ก็จะเอารถนี้
อยากซ้อนท้ายอ่ะ
มันซ้อนไม่ได้อะต้องขับคนละรถกันได้อยู่
นั่นน่ะดิ โอ้ยโอเคโอเค อันนี้ก็ได้ไป
โอเคเดี๋ยวหนูเอารถไปจอดก่อน เอารถไปชนกำแพง โมเราเอารถไปชนกำแพงป้าได้ขับรถนั้น
ไม่
แต่เดี๋ยวเรานั่งหลัง
ขับรถนี้
หรอมันช้ามากเลยนะ
มันก็ปรับให้เร็วขึ้น ไม่ได้ช้า
น้ำมันก็ไม่หมดนี่งงเหมือนกัน
ที่ติดบัก โอ้ ไม่อยู่
เดี๋ยวต้องลองดูก่อนอ่ะไปได้ยัง อุ้ยอุ้ยชน เอาพี่โมเซ่ไม่มาเหรอ
ขอขึ้นก่อน
ไม่ ไม่มา บ้านไหนอ่ะ
ขึ้นได้ไหม
ขึ้นไม่ได้อ่ะ
โอเคยัง
เดี๋ยวนะหนูขึ้นไม่ได้โอเคขึ้นได้แล้ว
โอเคขึ้นได้แล้ว
อีกลมชมวิวดีกว่า
เนี่ยตัดไม้เนี่ยไม่ยอมมาเก็บกันเนี่ย เยอะมาก
อ้าวทำไมน้ำมา
เฮ้ยมีกวาง
เดี๋ยวก่อน
ไปรอพี่โมเซ่ก่อน
เอง
นู่นมีรถที่ข้างหน้าอีกคันนึงอ่ะรถที่มันวิ่งเร็วๆไปเอาเปล่า ไปเปลี่ยนเถอะไป เนี่ยอยู่ตรงนี้เห็นปะอยู่ข้างหน้านี่จอดข้างๆเนี่ยเดี๋ยวแวะดูนี้ใกล้ๆเลยก็ได้เดี๋ยวพี่โมเซ่ตามมาด้วยนะ ดูว่ามันมีรถคันใหม่มาขายบ้างไหม เนี่ยร้านวิลเลียมร้านวิลเลียม
จะยิงกวางเหรอ เอ๊ะพี่จะยิงกวาง
ร้านวิลเลียมมาเร็ว
หนูบักอ่ะ
เอ้ามันไม่เปิดอีกเหรออ๋อเปิดแล้ว
ต้องระวังปิดด้วยนะ
Hello Hello you เจ๊ชักปืนดิ Hello you เดี๋ยวดูซิว่ามันมีคันใหม่อะไรมามั่งไหม ไม่มีเลย ไม่ได้อัปเดตเลย ไม่ได้อัปเดตรถเลย
แล้วทำไมเรายืนตรงนี้เรา
เฮ้ย
โอเค
เฮ้ย
ไม่ได้อัปเดตรถเลย
เพลเพล
ไปออกไป
เปิดไฟให้
ทำไมเกิดอะไรขึ้น
ช่วยโมเซ่หน่อย
ทำไมอ่ะ
โมเซ่รถคว่ำ
อ้าว แล้วเกิดอะไรขึ้นนะ
โมรถคว่ำมาสิทีนี้ กดอาค่ะ
เอ้า
อาคาร
เดี๋ยว
เออนี่ไง
เราจะได้ขึ้น
ขึ้นยัง
ว้าว
โอเค
จิ๋ว
ไหนพี่แม็ปซี่อยู่ไหน ขึ้นรถได้แล้วไป
ตูม
ขึ้นยากอะแป๊บนึง
เออ
หนูติดบักก้มเลยขึ้นยาก
ระเบิด
ใช่ ติดบักก้ม ไปเดี๋ยวเราไป General Store ต่อ
ไหนทางไหน
ทางนี้ ขี่ไปผ่านด้านนี้
ว้า
ร้านเบอร์เกอร์นี้ก็เหมือนเดิมปะ
เหมือนเดิมนะ
มีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมไม่มีเนาะ
น่าจะเหมือนเดิมแหละเพราะว่า
เหมือนเดิมใช่ไหม
อาก่อนรอด้วย
โอเค
กดอา รอด้วยรอด้วย
กวางนี้เยอะจริงๆเลย
รอด้วย
อ้าว รอพี่โมเซ่ก่อน พี่โมเซ่ชอบรถคว่ำเนี่ย
กด F กด F
ขึ้นมานั่งด้วยกันเนี่ยก็จบแล้วเนี่ย
ไม่
ไปยังไป
จะเสี่ยง
อ่ะ ความอีกแล้ว <laughs> จะมานั่งด้วยกันไหมเนี่ย
ไม่
เป็นซูเปอร์แมนจริงเลยพลิกรถยกขึ้นได้เนี่ย
ใช่คือซูเปอร์แมน
สวัสดี
ว้า
ดูหลังรถฉันสิเพื่อน
ว้า
ฉันถืออะไรอยู่
นี่ General Store อยู่ข้างหน้า ไป
เพื่อน
ทำไม่ได้ทำไม่เป็น
อ้าว อ้าวล้มล้มล้มอ้าวอ้าวอ้าว
โอ้
เกมนี้ดูเผินๆนี้คล้ายๆกับ
ว้า
Subsistence เลยนะ
เฮ้ย
แต่งลักษณะการแต่งป่าแต่งอะไรอย่างเงี้ยคล้ายๆเลย
ช่วยด้วยโอ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอยู่ตรงไหนเอามันอยู่ตรงไหนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย หินเยอะจริงๆโอ้
เอ้าไม้
ย
ที่ค้างไว้ พี่แม็กซี่มาดูสิ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เออไม้จริงๆด้วยที่ซื้อค้างไว้
โอ้ย
ไหนมีของอะไรมาใหม่มั่ง
ทำไมหนูถึงติดบักก้มอ่ะ
เฮ้ย
เอามีของคริสต์มาสด้วยนี่ไง firework ว้าว
ขอดูหน่อย
เป็นพลุพลุพลุ
ขนมด้วยมีขนมด้วย
เออมีคริสต์มาส
อยากกินขนมอ่ะ
Christmas tree tree toy อ๋อ ไม่ใช่ขนมมันเอาไว้แต่งต้นไม้
เออมี firework ด้วยแฮะ
โอ้ยช่วยด้วย
ไหนดูของนี่มันมีอะไรบ้างไหมที่อัปเดต
ทำไมมันเขียน firework flame firework อะไรมันไม่เหมือนกันหรอ
ไม่มีเลย firework ใช่ไหมไม่เหมือนกัน มันจะบอกว่าวงเล็บนั้นก็คือเวลาพลุมันแตกออก มันจะแตกออกเป็นอะไร อันนี้เป็นหางม้า หางม้าแบบที่หนึ่งหางม้าแบบที่สอง horse tail เนี่ย แบบเป็นปาล์มเป็นต้นปาล์มออกมา แบบเป็นวงแหวน อะไรอย่างเงี้ย มันเวลาพลุมันแตกมามันจะไม่เหมือนกัน
pillow นี่คืออะไรเป็นหมอนเหรอ
ใช่ใช่น่าจะเป็นหมอนกระจายออกมาเป็นหมอน Ear tag อันนี้ซื้อให้งัว Ear tag
ไหนอะ
Ear tag นี่ไงอันละร้อยที่อยู่ข้างขวานอะ ที่เขาเอาไว้ตอกไว้ที่หูงัว มันจะเป็นตัวบอก ว่างัวตัวนี้อายุกี่ปีแล้ว น้ำหนักเท่าไหร่อะไรยังไงมันจะบอกนี่อุ้ยสวยไม่เคยเห็นเลยอันนี้มาใหม่ สวยอะเป็นใครมาเล่นเนี่ยต้องเป็นเด็กแน่เลยเพราะว่ามันเป็นรางรถไฟเซ่เดี๋ยวมันพัง
โอ้ยน่ารักอ่ะเหยียบ ตูม
โอ้อยากได้รถคันนี้
เราพลุมาจุดกันไหม
<laughs> อะไรนะ
เราพลุมาจุดกันไหม
รู้เหรอ
อือฮึ
เบื่อแล้วอ่ะพี่โมเซ่ เอาอีกแล้วนะเนี่ย
ไปยิงของเขา
ชอบยิงปืนเล่น
ทำไมอ่ะ
หนูขอซื้อนี้ได้ไหม
ซื้อสิอันไหน
วงแหวนนะริงเนี่ย
เอาดิเอาดิ
RING
คือเอาไว้ทำอะไร
ลองไปซื้อนะซื้อมาอย่างละอันเลยก็ได้ซื้อมาเลย
ไว้ทำอะไรอ่ะ
ริงหนึ่งริงสองนะ ริงหนึ่งริงหนึ่งริงสอง
ซื้อมาเลยเดี๋ยวได้แบกขึ้นรถ <laughs> ได้แบกขึ้นรถ
มันคือผู้เหรอ
พลุ firework ก็คือพลุ เอ้ามาแล้วเหรอเนี่ยไวจัง
โอเค หนูซื้อมา2 อันอะ แค่100 บาทเอง
ไปละ
นี่คือพลุเหรอ
ใช่
อันเล็กขนาดนี้นี่นะ
แล้วมันเล่นไงอ่ะ
เออ เดี๋ยวเราจะเอาไปขึ้นยังไง นี่ไงวางไว้ดิพี่แม็ปซี่
วางเลยเหรอ
วางได้เอา
รู้ว่าวางได้นะ
พี่โมเซ่ขึ้นมาด้วยกันไหมจะไปแล้ว
ไม่อ่ะเราไป
เดี๋ยวไปที่อื่นต่อ
แป๊บ โอ้ก่อน โตก่อน
ลงก่อน <laughs> เดี๋ยวตกรถง่ายๆ
ทีกำลังมา
มันขับยากนิดนึงอะ รถของเกมเนี้ยขับยากนิดนึง มันต้องแบบกะจังหวะให้ดีเลย
เราด้วย เราด้วย
เว้ยเมื่อกี้จะตกรถ
เราด้วย เราด้วยด้วย
<laughs> เดี๋ยวดูแผนที่ก่อน อ่า อ๋อ General Store อยู่นี่ นี่ไง
เราด้วย
General Store อยู่นี่
Firework จริงๆด้วย firework pack
ใช่ใช่
จุดไฟเผื่ออาจจะมีอะไรสวยๆก็ได้นะ
จุดเลิศเหรอ
General Store ไปเดี๋ยวเราไป General Store ต่อ
อย่าขับเร็วนะ เดี๋ยวกลัวหนูตกแล้วก็เดี๋ยวโมเสตามมาไม่ทันด้วยโอ้โอ้เริ่มแหลกทันทีโอ้
เฮ้ยเฮ้ย
ขับสายไปสายมาใช่ปะ
เฮ้ยเฮ้ย ช่วยด้วยรอก่อน
เอาอีกแล้วพี่โมเซ่รถคว่ำอีกแล้ว
โมเสรถความอีกแล้วนะ
พี่โมเซ่รถคว่ำตลอดเลยอ่ะ เอาตามมาเร็วๆหิมะเยอะมากอะหนาวสุดๆเลยอะแต่เกมนี้ดีตรงที่ว่า
โอ้ยกด F เออก้อนหินนะก้อนหินเฮ้ยเฮ้ย
ใช่ก้อนหินมันชนแล้วมันทำให้เราบังคับไม่ได้ กลับมาทางนี้ก่อนกลับมาทางเดิมตรงนี้ แล้วเดี๋ยวเราจะขี่ไปด้านนี้
ต้องขับไปเละต้องขับไปเละ
พี่แม็ปซี่นั่งได้หรือเปล่ารถสายไปมาสายมาเนี่ย
ก็สายอยู่นะหนูก็นั่งได้นะ
เฮ้ยเฮ้ยรอด้วย
เอาอีกแล้วเหรอ
เออ
อีก100 กว่าเมตรก็ถึงแล้วนะ
รอแป๊บ
ไม่เท่าไหร่เอง
โอ้ยกด R
เอาเร็วๆยกรถขึ้นมา
ยกสิ
มานั่งด้วยกันก็จบแล้วเนี่ย
ไม่
<laughs> พยายามจะขับเองให้ได้เลยเอาตามมา
เฮ้ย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  โอเค
ถนนมันก็เล็กเล็กมากเลยอ่ะ
บัวจะถนนใหญ่นะ
ควรจะทำสัก4 เลนนี่ทำแค่2 เลนเลนสวนเองอะแต่มันก็เป็นชนบทจริงๆอะบ้านนอกไง อุ้ยโดนก้อนหินนี่เห็นไหมขนาดก้อนหินเล็กๆแค่นี้ยังทำรถชนได้เลยอะสะดุด
เดี๋ยวหนูกด R เพื่อให้รถลอยขึ้นไหม
ไม่ต้องไม่ต้องถึงแล้วถึงแล้วนี่ไง
โอเค
General Store
กำลังมาอยู่กำลังขับขับขับอู้ ว้า
โอเคจอดรถละ
เออ
ไป ไหนดูซิว่ามีอะไรขายมั่ง
นี่ นี่
พี่เป๊ปซี่มาเร็ว
นี่
กำลังไป
ตูม
เฮ้ยพี่โมเซ่ตกใจ
โอ๊ะแหละโอเคขี่มาแล้วจ้ะ
มาแล้วไหนดูซิ
อืมอืม
โอ้ยเดลี่บูเดลี่บู800อันนี้ไม่เคยเห็นมาใหม่
ไหน
เดลี่บู
เอ้ย Halloween pumpkin
มี Halloween pumpkin แต่พี่เป๊ปซี่ซื้อเลย
มันซื้อไม่ได้นะ
เอ้าซื้อไม่ได้ not available
เขาบอกว่ายังไม่มีอ่ะ
ใช่ใช่ not available
หมายถึงอะไรนะที่มาใหม่อะ
ไอ เขาเรียกว่าอะไรนะ Daily Boo ตัวละ800เนี่ยแค่งัวพี่งัวตกมาใหม่ นอกนั้นเหมือนเดิมหมด
อ๋อ
นอกนั้นที่เพิ่มมาก็นี่แหละตัว sheep ตัวแพะเรายังไม่มีแพะกับแกะ goat กับ sheep Halloween pumpkin เราก็ซื้อไม่ได้โอเค ไม่มีอะไรละ มันมีแค่นี้อัปเดตแค่นี้
ขอซื้อลูกกระสุนหน่อย
ซื้อแล้วกระสุน
มีเหรอ
ใช่มี
มัน ไม่น่าจะมีมั้งอ้าว
ซื้อเลยซื้อเลย
ร้านสัตว์อย่างนี้มีขายลูกกระสุนด้วยเหรอ
ม
ซื้อกดีซื้อ12อันแล้วกัน
โหดจัง
มันต้องให้มาเก็บตรงนี้หรือเปล่าพี่โมเซ่
ใช่
ตรงนี้จริงๆด้วย
ใช่เนี่ยตกเต็มเลยตกพื้นโอ้โห
ขอเก็บด้วยรอด้วย
ที่นี่ไม่มีบริการตะกร้าสินค้าเลยเอามาโยนให้ลูกค้า ตรงนี้เนี่ยรูปตะกร้าแล้วก็โยนลงพื้นให้ลูกค้าเก็บเอง
เกลียดอะ
ขอบคุณนะครับ เดี๋ยวชักปืนยิงก่อนไปปล้นดีกว่า เอ้ยนี่คือการปล้นนะเอาของทั้งหมดที่มีมาเดี๋ยวนี้
ขอเลือกกระสุนสัก
หนูขับรถ
เอามาเดี๋ยว
ล้าน
หนีโจรดีกว่าไหม
นี้
อย่าเป็นโจรกัน
โอเคโอเคเซ่
ยิง ทำไมยิงเขาเขาไม่เป็นไรเลยเขาไม่เจ็บเลยอะ
พี่โมเซ่โหดร้ายอ่ะ ใช่เขาไม่เจ็บเลยว่าเขาเป็นแค่บอทเฉยๆไม่มีอะไรบอทขายของธรรมดาทำไมไปจอดรถตรงนู้นนะ
ก่อน
นู่นตรงนู้นเลยขึ้นมาด้วยกันทั้งนั้นน่ะ
ไม่ใช่นี่รถ อยู่ตรงนี้
อ๋อดูผิด ไป
พยายามกด S ถอยหลังทันที
ทางไหน
เตรียมตัวเลย เพราะว่าอาจจะแหลกได้นะคะ
อาจจะแหลกได้ โอเคกลับบ้านไปเดี๋ยวไปลองพลุกัน
ทางนู้นเหรอ รอด้วย รอด้วย
ตามมาเลยตามมาเลยตามมาเลยเดี๋ยวเราจะกลับฟาร์ม
กำลังอุ้ยอุ้ย โอ้ยโอ้ยรอด้วยรอด้วยอีกแล้ว
หลับก่อน
เป็นอีกแล้ว
เฮ้ย
หลับแล้วนะหลับแล้วนะ
รถเป็นไร
หลับแล้วนะ
เฮ้ย
หลับแล้วนะ
รถเดี๋ยวก่อนรถ
รถล้มเหรอ
ไปทางไหนกันแล้วอ่ะ
นี่อยู่นี่ไง
หารถสีชมพูใหญ่ๆสิ
กด F ดู
มาแล้วยัง
หาไม่เจอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ขับหลังดิ
อ๋อตรงนี้
เจอยัง
เฮ้ย โอ้โหรถก็เร่งเร็วจริง
กด
อ่ะถอยหลังให้อยู่
ขับขวา
ได้
นั่นแหละ
เห็นยังเจอแล้วนี่ไง
เห็นแล้วนะ
เดี๋ยว
ตามมาเร็วๆ
ดูแมปให้ เป็น firework อะเขาบอกว่าเป็นวัตถุ Wi-Fi อะ
ใช่ใช่ก็มันเป็นประทัดไงเป็นเหมือนเป็นพลุขนาดใหญ่ ก้อนใหญ่ขนาดนี้นี่ถือว่าถ้าจุดนี้ลูกใหญ่มากเลยนะ พลุแบบโห เม็ดเป้งเลย เลี้ยวซ้ายเนี่ยถึงฟาร์มเราอยู่ทางซ้ายมือ
รอด้วย รอ
เนี่ยดูดิโหท่อนไม้เรานี้แบบเยอะมากยังไม่ได้เก็บไม่ได้เอามา
ด้วย
ไม่เป็นไรอย่างน้อยเราก็เป็นการบอกทางว่าบ้านเราอยู่ทางนี้
เลื่อยเลย ใช่ใช่เอ้ากวางปะเนี่ยอยู่ข้างหน้า
ได้ต้องไปก่อน
ไม่เป็นไรอย่าฆ่ามันเลยน่าสงสาร
แต่มันตายแล้วนะใช่ปะเอ้ยนี่อะไรอะกวาง เอแล้ว พี่โมเซ่ฆ่ามันหรือเปล่าเนี่ย
โดนไปก็ไม่ ต้องวางก่อน
โอเคหยิบมันขึ้นมาก่อน ไป
วางก่อน
จะยิงวางตรงนี้ดีกว่า ตรงที่กว้างๆลานกว้างๆนี่ไงวาง แล้วก็ต้องใช้อะไรจุดนาเดี๋ยว
เอ้ยมัน light up ได้เลยกด E อ่ะ
ไลอัดได้เลยใช่ไหมกดเลย แล้วถอยหลังด้วยแล้วถอยด้วย
เวลาแล้ว แบบนี้ก็ ไปดู
นั่นไง
ดูสิ
มีไหม
โอ้
โอ้เป็นวงสวยมาก
โอ้ใหญ่มาก
เลขอันนึงอะ
อันเดียว
อันหนึ่ง
อันเดียวเนี่ยนะ หมดละ
เปิดไม่หนูยังไม่ได้กดหนูยังไม่ได้จุดอีกอันมันกำลังมาอีกอันนึง แล้วนึง
โอ้
อันละลูก
โอ้ย
โอ้สวยสวยสวย
สวยอ่ะ
เป็นรูป
โอเค
เฮ้ยเอาอีกได้ไหมอยากเอาอีกว่ะ
ลูกละอันเนี่ยนะ
อ่ะฮะ
อย่างแพงอะ โอเค
100 บาท
อุ้ยพี่หมู
อีกอันนึง 50 บาท
อยากโดนทำไส้กรอก
ทำไม
<laughs>
อ้าวมันอยู่ในรั้วได้ไงมันบักแน่นอนเลย
นอนเล่นดีกว่าอ่ะพี่แม็ปซี่
ทุกคนหนูรู้สึกว่าอย่างแรกเลยหมูมันขยายพันธุ์เร็วเกินไป
ใครทำก้อนเนื้อกระจายขนาดนี้เนี่ย
หนูว่าหมูมันขยายพันธุ์เร็วเกินไปว่าไหม
ควงข้ามบ้างนะ
นอนดีกว่านั่งเล่นนั่งเล่น
ยิงเลย
อย่ายิง
ขอได้ไหม
อุ้ย <laughs> เก็บเฉยเลย
ไม่เจ็บ
อย่ายิง
ไม่เมื่อกี้ไม่เจ็บมั้
โหดร้าย
ไม่เจ็บเหรอ
อย่า
นอนแล้ว นอนแล้วน่ะ
อ้าว
พี่โมเซ่
โอเคเล่นนิดหนึ่งไม่ได้เลย
ไปนอนได้แล้วไป
นอนตรงนี้แหละนอนนอนนอนตักหิมะ
พี่แป๊บซี่อยู่ไหนแล้วเนี่ย อ๋อเออ
นอนนี่แหละยิงหัวไหม
สบาย อย่า
เอ้ยอย่ายิง จะนอน
พี่โมเซ่
จะนอน เออ
อย่าซีพี่โมเซ่
เอ้าหลับไงอ๋อ
กดอีค้างไง
นอนละ saving โอเค
ตื่น
ขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามรับชม ChMaMoCh Channel วันนี้นะครับโอเคเราให้มาดูการจุดพลุแล้วก็ให้มาดูฟาร์มดูการเลี้ยงไก่แล้วก็ดู มีม้ามีอะไรอย่างนี้นะครับเพราะว่าการอัปเดตของเกมมันเพิ่
โอ้ย
งอัพมาไม่นานนี้นะครับในเกี่ยวกับเรื่องคริสต์มาสนะครับในเดือนธันวานี้แล้วพี่โมเซ่อุ้มหินมาหรืออะไรมาน่ะ
เนื้อ
เนื้อเน่าหรือเปล่าโอเคสวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ